โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร
ซื้อเฟอร์เมนเต้ชุดของขวัญวันเกษียณ ชาขาวเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์หนึ่งกล่อง พร้อมชุดกาน้ำชาจากเฟอร์เมนเต้ ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ วันนี้จะพามา รู้จักวิธีการปรุงอาหารเป็นอาหารไทยโบราณ ซึ่งจริงๆแล้วเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเนี่ยคุ้นเคยชอบทานแล้วก็อาจจะทำเป็นด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ เอ่อเรารู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือยำถั่วพูนะคะยำถั่วพูนะไม่ใช่ถั่วพลูถั่วพูนะคะ แต่ที่วันนี้พิเศษก็คือว่าเป็นยำถั่วพูที่ไม่เหมือนปกติทั่วไป เพราะว่าเป็นยำถั่วพูโบราณ มีเคล็ดลับเทคนิคที่จะปรุงเพิ่มให้แตกต่างจากยำถั่วพูทั่วๆไป เคล็ดลับที่ว่านี้คืออะไรเห็นบอกว่าเป็นเคล็ดลับเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยนะอ่าจะเป็นเคล็ดลับอะไรวันนี้เราจะมาติดตามช่วงอาหารดีมีสุขภาพกันกับอาจารย์ผู้สอนทำอาหารจากโรงเรียนสอนทำอาหาร กรุงเทพบริการอาจารย์นเรศสิริบุญทาการนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะจริงๆก่อนอื่นต้องคุยกันก่อนนะว่าที่โรงเรียนสอนทำอาหารแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดูเหมือนกับคนอาจจะไม่คุ้นชื่อแต่ถ้าเกิดว่าคนที่จะต้องไปทำอาหารในร้านอาหารในต่างประเทศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
เกือบทั้งหมดจะรู้จัก
ใช่ครับใช่ครับ
โรงเรียนสอนทำอาหารกรุงเทพบริการทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็อยู่ในสังกัดของ
ของกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาธิการด้วยนะอ่า
แล้วก็เป็นสถานที่ทดสอบของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยครับ
วันนี้เห็นบอกว่าอาจารย์นเรศจะมาแนะนำวิธีการทำยำถั่วพูต้องโบราณด้วย
ครับ
ความแตกต่างมันแตกต่างจากเมนูทั่วไปยังไง
ที่คำว่าโบราณของเขานะ ก็จะมีเครื่องโขลก เครื่องโขลกนะก็จะประกอบด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่ อ่า กระเทียมไทย แล้วก็หอมแดง เราก็จะเอาไปคั่ว คั่วเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาโขลกเป็น เป็นเครื่องโขลกแบบนี้
เอาแต่ละอย่างไปคั่วมาก่อนแล้วค่อยมาโขลกรวมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นหอมแดงเจียวเราใช้เทคนิคการเจียวแบบน้ำมันเย็น
เป็นหอม
พอซอยเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่กระทะ
ค่ะโดยที่
ใส่น้ำมัน
อ่าอ่า
เทลงไปให้ท่วม แล้วก็เปิดไฟ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเจียวขึ้นมา
อ๋อ แปลว่ามันน้ำมันก็จะค่อยๆร้อนขึ้นมา
ใช่ครับ มันจะสุกจากข้างในออกมาข้างนอกครับ
พระเอกของเราก็คือถั่วพู
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็มี
แล้วก็
ใบ
มีใบชะพลู
ใบชะพลูนะคะ
ครับ
โอเค
เสร็จแล้วก็มีถั่วลิสง เครื่องเคียงก็มีพริกแห้งเม็ดเล็กคั่วเนาะ
พริกแห้งค่ะ
มีน้ำปลา แล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยเราสามารถใส่ได้หลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีหมูกับกุ้งแล้วก็มีน้ำมะนาว
โอเค น้ำมะนาว
แล้วก็มีน้ำตาลทราย
ค่ะ
แล้วก็มีหอมแดงเจียว
เป็นหอมอันหนึ่งที่จะทำให้ดูเป็นยำถั่วพูก็คือ
กะทินะฮะ
กะทิ เอาละทีนี้วิธีการปรุงอาจารย์คะ
ฮะ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มต้นจากการหั่นถั่วพูก่อนเนาะ
หั่นถั่วพูก่อนนะคะ
อ่ะทีนี้ผมได้ถั่วพูมาผมพักไว้ก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ผมจะมาละลายน้ำยำก่อนนะครับ
ค่ะ
น้ำยำก็ประกอบด้วยเครื่องโขลกนะผมก็จะตามด้วยน้ำปลาเลยตามด้วย
น้ำตาล
น้ำตาลนะ
เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยรสจัดน่ะต้องเอารสจัด
ใช่ครับ ใช่ฮะแล้วเราใส่น้ำมะนาวลง
แต่มันจะได้ความหอมมากเลย
ใช่ครับ
อ้าวนี่ทำน้ำยำคนไว้เสร็จแล้วพักไว้
อ่าผมพัก ผมพักน้ำยำไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ผมมาหั่น
มาที่เนื้อสัตว์ค่ะอันนี้เป็นหม
เนื้อสัตว์เนาะใช่ครับโอเคนะครับ
ู หมูพร้อม
ใส่ลงไปเลยครับอืม
ใส่เลยนะคะหั่นเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็กุ้งไข่ทั้งตัวเลยค่ะโอ้ยน้ำยำอาจารย์ดูเข้มข้นดีมาก
อ่า เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะกุ้งเราก็ใส่ไปเลย ใช่ครับ อ่ะ ทีนี้นะครับผมจะใส่กะทิลงไปเลย
อ่าเริ่มกะทิ
ผมจะใส่กะทิไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
ใส่กะทิครึ่งหนึ่งหลังจากใส่เนื้อสัตว์ไปแล้ว
ใช่ครับสีน้ำยำเราก็จะสวยขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บผมใส่พระเอกของเราเลย
ถั่วพู
เสร็จแล้วครับ
โอ้แค่นี้เองแล้วเราก็มาจัดจาน
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจัดจานให้ดูก่อนอ่าทีนี้ผมจะท็อปปิ้งด้วยอันนี้นะครับ
ถั่วค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บนี่ครับ
หอมเจียว
นางเอกของเราเลย หยอดกะทิเพื่อความสวยงาม
เอาล่ะเรียบร้อยแล้วค่ะยำถั่วพูโบราณนะคะฝีมือของอาจารย์นเรศสิริบุญทากานั่นเองนะคะจากโรงเรียนสอนทำอาหารกรุงเทพบริการขอบพระคุณมากค่ะอาจา
ฮะ ครับเสร็จแล้วครับ ครับผมครับยินดีครับยินดีครับ
รย์ สวยงามน่ารับประทานมากใครอยากจะมีอาชีพช่วงนี้นะต่างประเทศเปิดประเทศรับคนไทยเข้าไปทำงานแล้วนะคะแล้วก็เป็นแรงงานที่ต้องการมากเลยโดยเฉพาะแรงงานที่มีทักษะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความสามารถเฉพาะทางเนี่ยสามารถมาเรียนที่นี่ได้นะคะโรงเรียนสอนทำอาหารกรุงเทพบริการ
ครับ
แล้วก็สอบได้ใบเซอร์ทำงานได้ทั่วโลกเลยแน่นอนนี่คือรายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะท่านผู้ชมอยากชมรายการแบบนี้ที่มีประโยชน์มีสาระอร่อยได้ความรู้ด้วยแล้วก็สามารถติดตามได้ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง สามสิบสาม แห่งนี้นะคะพบกันตีห้าครึ่งจนถึงหกโมงเช้าชมรายการย้อนหลังได้ด้วยทางช่อง YouTube วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าสมุนไพรฟื้นฟูสุขภาพคนมีภาวะลองโควิด พร้อมเมนูข้าวคลุกกะปิสูตรโบราณห้ามพลาดนะคะ